สบายดีพี่น้องสบายดีพอลุงไม่ป้า <laughs> พอพ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องกำลังขึ้นกำลังขึ้นตะลกกา เคยหลากับเคยกลางยังไทยยังอนาคาดกันอยู่สนั่น กำลังสิขึ้นไปกินข้าว อะไรไพ่น้ำลังให้อาร์ตบ่เดียวนี่ กันก็สิได้เขาก่อนและพี่น้องเอ้ยน้องโซลาคือเป็นแนวนั้นพี่น้อง ขาส่งแม่มินนี่อะนะพี่น้อง พี่น้องจ๋า กำลังสิขึ้นกินข้าวบ่หัว เตียบเพิ่น ได้หยังกินเนาะ เที่ยงหน้าน้อย เออตอกนะอยู่ในนี้เนาะห้าเราห้องกวกกวกให้เอาตอกลงไปให้ ตอกอยู่ในเที่ยงหน้าน้อยนี่เฮ้ย เออตอกตอกกับบ่ตอกให้ โอ้ยบางแน่พี่น้องเอ้ยแม่ลูกโคกโซ่ขาขาว เข้าไปบงกะเล่นเด้อในผุ่มไม้นะ น้องเยี่ยม ได้จังให้เลยน้องเยี่ยม สามสี่สิบสอง <laughs> โอเค เจวิว โอเค โอเค ขึ้นมากะสิมีขนมพี่น้อง ขนมเอา <laughs> สงสัยหิวข้าวแห้ง พี่น้องมันบ่เป็นขนม หมากต้อง น้องมดหนาวบ่ หรือบ่ได้หนาว เอาบ่ย่างกะติ้วข่อยสิให้มัดผมไว้ เฮ้ยลี่งับนะจ้องนะ
หนักเลย
จ้อง จ้องหนูน้อยนี่เอาขึ้นมาเลยก็บ่มีงาบ
ไม่ก็จ่องก็ได้สี่นาที
มันเป็นอะไร
เออแค่ต้องออกในกระปุก
มันบ่มีแนวให้งาบเจ้ากาคัดไว้
กระปุก
สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ดู ข่อยบ่ให้เด่นโทรทัศน์ข่อยได้ จะเล่นอยู่โทรทัศน์มาใครนะ ฮะ
ต้นเดียวไหน
เออ
อ๋อ
มึงแน่พี่น้องเอ้ยความแสงของนาง
อ๋อ อะไรกัน
โดยไอ้ไข่เด้
ออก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 
แต่ไอ้ไข่เด้ จะคือบ่ห้องไอ้ไข่ขึ้นมากินข้าว
ออกเจ้านะ ออก ออก อะไรกันสวัสดีปะลุง
สบายดีปะดุง
เลยแคทออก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 
อ่ะเคลียร์พื้นที่แล้วแล้ว
อ้าเบรกมีอยู่
เคลียร์เรียบร้อย
อยู่อยู่เบรกนะ
นี่นี่
กำดู
ก็อยู่
โอ้ยบ่อยู่
อยู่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 
อืมแข็ง
เออเหยียบตีนข่อยปลาลุงเอ้ยน้องมินนี่เหยียบตีนข่อย
เขาอยากมาหลุดมาไป
ถูนทางนากระหนกมาเลย
ช่างไงนะหนุกมากนะ
เฮ้ย
<laughs> ฮะ
ไอ้ใครหนุกมาก
อะไร
หนาว
ไม่มีตัว
หนาว
โอ้ยตะกี้แห่งต้นบักใหญ่
บ่
อ่ะอันนี้แล้วมันเบิด
ถ้าพ่อเป็นแบบนี้ สัง
สมพ่อจังหัวเบิดคืนเออเบิดมือ <laughs>
อย่างนี้นะ
ขอโทษขออภัยเด้อแม่เฒ่าเฮาเสียงหัวเสียงดัง
ได้เลยได้เลย
ให้ดีเลยเหรอวะ
เอากระยายไปทางนั้นน้ำตี
เมนู
ก็ขึ้นยายแหละน้องละ
โอ้ยยังน้องอีกอยู่
อ๋อ
เอื้อย
เนาะ
ไปยืนถ่ายคลิปอยู่นะ
เอ้ย
เอ้ยสิเป็นย่อ
เออ
อีก
เอื้อยเอ้ยขึ้นอ้าว
เอ้า ไปไปยิ้มแก้วตะการ
โลกาแข่งฝนแล้วก็ขึ้นมากินข้าวพี่น้อง
ลองอ่านมาอยู่
ไปไปลง
อิ่มแล้วเฮ้ย
ที่ไหนไว้สมบัติ
อันเด้นั่นเซาอำขึ้นมาเลย จะจอยบ่ขึ้นมาบ่ เซาจอยกินอยู่หลุมมาไว้มาไว้มากินข้าว
ไปหามาเบิดแล้ว
โอ้ ย
สบายดีพี่น้อง อย่า
อุ้มเฮยังบ่อันนั้นนะ
มันยังล้มมันยังออกบ่เบิดจังหน่อยมันสิพังหนา
อืม อืม
แต่เน้นหนา
นึกว่าสิอุ้มเมื่อผาลูกชาย
จะพาเอาว่าว
กินซะก่อน
กินสักก่อน จังหน่อยเขาจะสิว่ากินบ่ทันได้บ่ทันได้กินซ้ำฮุบก่อน
เมนูวันนี้ก็มีปลาแล้วก็ ข้าวเปียกบ่ปะว่า ปูนปะว่านะสองคน
ส่งวิญญาณปลามาหน่อย
ส่งวิญญาณปลามาแน่
ต้มวิญญาณออกมาเร็ว
ว่าเจ้าคือบ่ฮ้องปลาลุงกินข้าว
ต้มปลา
นะ อะไรเรื่องอะไรเรา
คือสบายดีหรือบ่ว่ามันคิดเก่า
คลิปเก่า
สบายดีที่เสือเอฟซีก็บ่หายแล้วเนาะ
ย่อข้าวเปียกออกมาได้หั่นเนาะ
ต้มปลามีแต่น้ำเด้อ
เตอะบ่ข้าวเปียกน่ะต้มใส่หมูบ่มีตอนหมูอยู่ <laughs>
นี่
เฮาอยากกินแต่ตอนหมู เพราะว่าเฮาบ่กินตอนข้าวเปียก
ทั้งหมูยอทั้งหมู จ้องตัวนี้
ต่อด้วยข้าวเปียก
แซ่บบ่อยากปรุง
ใส่พริกใส่น้ำส้มแหน่
อืม เผ็ดบ่อะ
เออ อั่น ซำพ่อจั่งบ่กินข้าวหลาย
เอ้าของเราบอกว่าจะได้ว่าจะกินอิ่มมาเด้อล่ะ
แล้วบอกบ่ให้กินอิ่ม
ถ้ากินข้าวเปียก
ต้มข้าวเปิดบอก
โอ้ย ขี่ดิน
พี่จอยมันคืออยู่ถึงวะ
กินอยู่ลุ่มซะจ้อยกินอยู่ลุ่ม
เยี่ยมมากินบ่ขอเปียกนะ หึ
บอกไม่กิน
หมดเด้ แสบปากเด้บาดเนี่ย
คนงานก็สิน้อยลงมื้อนี้
บ่กินมากเลยนะ
เนื่องจากว่าฝนตกอย่างหนัก
ลาดทางเขา
ยิ้มอะไรกินข้าว
คนงานเลยมาบ่ได้
ออกดูซ่า เยี่ยมก็มามอดบ่กิน บ่เคยแบบมัน กินอยากกินเลย
อืม
ต้องเพิ่มอีกเว้ยสักก่อน
เป็นตาสิเผ็ดแท้
แม่ครัวหิวก็
มันไปกินข้าวเช้า
หนังใส่ที่สวนอะไร
กูท้ามากินแล้วว่ะสะตัว
บ่อยผู้ไป มือไป
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
คนตกงานอเมริกา
โอนคืนมาให้กูสามพัน
ใส่หมวกอันนี้เห็นก็คือ
ไปยัง
คือแม่ครัว
เอ้า บ่มันเวลาถือพ้นน้ำมูกมันไหล
อืม
ไม่เอาเลย
ก็มีแต่เซฟกระทะเล็กอันนี้ก็เซฟ
เซฟกันฝน
เซฟกันฝน
พี่น้องเอ้ยมื้อเห็นว่านั่นเพิ่นก็ใส่อ้างอยู่ในมื้อเช้านี้ใส่สีส้มลงไป
ทิมแล้วตอนนั้นมันขาด ซื้อใหม่ซื้อสองอัน
<laughs>
จอยก็ถึงมากเปล่า
กินอยู่ลุ่ม
เนี่ย
เขาปิ้งได้
ไม่อยากสิ
เขาเปียกลงไปอยู่บ่
ได้ปะ
อืมเอมี่กินอิ่มแหละ
ยังบ่ทันอิ่มยังมาหาหม่องแนวกินอยู่
ยังมาหาหมอลง
อืม ยังหาหมองลงอยู่นางคางไอ้ฮีปุ่น
เอาไปกินข้าวพี่
อืมพี่น้องเอ้ยยังมาหาหมองลงอยู่
ใครมึงสิลงแล้ว มึงลงกูสิขึ้น
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง
ขนาดคนโบราณได้บ่
อืม อืม
นี่นะต้มปลานี่นะ เฮ้ย
เช่นถ้วยได้ตรงมันชุกมึงออกมา
มันได้นั่นน่ะตัวนั่นแหละ
อืม ตัวสูงข้างนั้นกินรส นะครับ เหมือนกับข้าวสำลา
แหลม เสียงแล
อืมพี่น้องเอ้ยไอ้มีไอ้มีเจ้างัดข้าวเปียกไปจักถ้วยเลย
เดี๋ยวบ่ง่าย
ถ้วยบักใหญ่กินข้าวต่อ
เสียไปเลย กินพอหมูท้อง กินเผ็ดลงไปแล้วมันลงไปบาด
กินข้าวพี่น้อง
แซ่บ
เอาผมกินเบอร์สองอย่าง
เมื่อจะหิวข้าวบริสน
ทั้งเขาทั้งข้าวเปียก
แล้วก็ดาวหมีน่ะ อืม ทำงานหนัก ทั้งดำนาทั้งทำกับข้าว ข้าวก็ไม่ได้กิน
เออ <laughs>
ปานอัน
อันแม่ลูกโคกผู้ถาหัวก็ได้
อยากบอก เอฟ ซี บอกมีว่า มันบ่อยากเอง แค่นั้นหรอก
ปานไม่ได้ถ่ายกับถ่ายด้วยอันนี้ก็
<laughs> ยืนหายังเนาะอันน่ะเนาะยืนหาข้าวบ่
เดี๋ยวนะนะกิน
ยืนหาแนวกิน
ว่า กินกินอยู่ข้าวเปียกนะ เออกินอยู่เนาะ
อืม <laughs> ยืดจนคอยืดจนคอสิเป็นคอห่านแล้วยังบ่เห็นหยังได้จ้ำแจ่วอ้ายข่อย <laughs>
อืม กิน กินมันดีมันดีน่าเอ้ย
เลยนะ
ลงมาแปดโมงหานาทีเออสิบหกนาทีได
ขนาดผิด
ติดตามไป